สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแกะกล่อง เปลี่ยนอารมณ์กันบ้างครับ เป็น ใบเขาเรียกว่าอะไร ใบมีดโกน <laughs> เขาเรียกว่าเป็นมีดโกนหนวด ที่เขา featuring กับ One Piece Film Gold นั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นลายนามิ จริงแล้วเซตนี้เนี่ยก็จะมีนามิกับลูฟี่ แต่เผอิญหาลูฟี่ไม่ได้ละเหลือในอินเทอร์เน็ตไม่อยากเสียค่าส่ง ก็เลยไปสอยนามิมา นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ featuring กับยี่ห้อ xfit นี่เองนะครับ นี่ ก็น่าจะเป็นยี่ห้อของญี่ปุ่นมั้ง ไม่เคยใช้ ปกติใช้แต่ Gillette นะครับ แต่ว่าเผอิญเห็น เขา featuring กันแบบนี้ไม่สอยไม่ได้แล้ว ด้านในแพ็กเกจเนี่ยนะฮะ ก็จะมีเป็นเซตนะครับ แบบนี้ 2 เซต ก็จะมีตัวใบมีดโกน แล้วก็ตัวมีดโกนนะครับ ใบมีดโกนก็จะมี 4 อัน ทั้งหมดนี่คือได้ 2 เซตนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีให้ดูนะฮะว่า นี่ฮะ ของนามิเขาจะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้เป็นของลูฟี่ นี่ ก็จะมีแท่นวางให้เลยนะครับเดี๋ยวลองไปแกะด้านในกันดูดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะฮะ คือจริงๆเนี่ยรอใช้อยู่นานมาก ไม่ได้ถ่ายรีวิวสักที <laughs> คือถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายรีวิวก็เลยไม่ได้แกะมาใช้สักทีนะฮะ ก็เลยแบบถ่ายรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย จะได้มาใช้ ไม่ใช่อะไร นี่ ชวบ อุ้ยไม่ได้มีแค่2เซตมันมีหลายเซตเลยนะ แปว นี่เป็นไงฮะ ก็เขาจะให้มาทั้งหมด3เซตนะครับ ใบมีดโกน แล้วก็ตัวมีดโกนนะครับ3เซต ก็ใบมีดโกนอันนึงเห็นดูด้านหลังกล่องก็คือใช้ได้2สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวมาลองแกะ figure นามิดู โอ้ packaging ดีมาก เหนียวแน่นหนึบ นี่กว่าจะแกะเสร็จใช้เวลานิดนึงชวงแวงแวงได้ฐานมาแล้ว ฐานก็จะมีเขียนว่า xfit One Piece Film Gold เป็นฐานพลาสติกนะครับ แล้วก็มีเขียน One Road Show ก็คือเดือน 7 วันที่ 23 นี่ผ่านมาตั้งนานแล้ว เพิ่งมาสอย ก็เลยหายากหน่อย ไม่รู้ไง คนที่ไปโรดโชว์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คง รู้อ่ะเขาคงไปขายอ่ะ นี่คือนามินะฮะ เฮ้ยงานใช้ได้เลยเนี่ย งานเหมือนกับหุ่น figure ฮะ ของพวก WCF นะฮะ ที่มันจะเป็นแบบ มันจะไม่ใช่พลาสติกอ่ะ มันเป็นยางๆหน่อย นะฮะ ดูดีเลย สัดส่วนใช้ได้ ทรงผมนี่เป็นลอนเลยฮะ เฮ้ย ใช้ได้เลยเนี่ย มีรองเท้าด้วย เดี๋ยวมาลองประกอบร่างกัน ประกอบเข้าไปเขาก็จะมีแกนให้จิ้มลงไป ใช่ป่ะ ใช่มั้ง ปุ๊บ เข้าปะ เข้าละ ป๊อกโอเคไม่ได้ป๊อกหักป๊อกเข้า นี่ฮะ เรียบร้อยสวยงาม ทีนี้เดี๋ยวลองแกะมีดโกนดูสักชุดหนึ่งแล้วกัน แกะไงวะ ดึงลงดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้น อ๋อนี่โอ้ยไปดึงอยู่นั่นแหละเขียน Open นะชัดอยู่ตรงนี้ โอเคแกะออกมา แฟบ ไม่ออกแน่นมาก มาออกมาแล้ว นี่นะฮะ โอ้แพ็กเกจจิ้งจะเยอะไปไหนเนี่ย แม่คุณ ทุนหัว แกะด้านไหนเอาด้านนี้ อู้หล่นช่วยครับ โอเค ผมมีดโกนใช้ได้เลยด้วยนะเนี่ยพลาสติกดีมีกริปยางด้วย นะฮะ ได้ลองมาใส่อันหนึ่ง อ๋อผิดด้าน ใช่ยัง โอเคเข้าล็อกดึงออกมาปะอ๋องัดขึ้นอย่างนี้ออกมาแล้ว อ๋อมีดโกนเขาเป็นแบบตรงนี้จะเป็นแบบซิลิโคนยืดหยุ่นได้นะครับ ยืดหยุ่นมันก็จะตามสรีระคางของเราเวลาโกนหนวด เวลาจะเลิกใช้ก็คือกดมาลงไปมันก็มีดโกนก็จะเด้งออกมานะครับ เก๋เลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูแท่นวางกัน ตัวนี้ก็สามารถวางได้อุ๊บ หลุด อันนี้ก็สามารถวางได้ วางใบมีด ใช่ปะ นี่ไงวางใบมีด เสร็จแล้วก็เอามีดโกนวาง เป็นอันเสร็จพิธี นี่ครับ เรียบร้อย สวยงาม <laughs> นี่เห็นไหมฮะก็จะได้แท่นวางมีดโกนหนวดลายนามิแล้วโอ้โห work มาก ญี่ปุ่นนี่คิดได้นะของหลอกเด็กแบบนี้ส่วนราคาฮะผมซื้อมาตอนนั้นซื้อจากร้านดองกี้ 1,980 เยนมั้งถ้าจะไม่ผิด แต่เห็นมีอินเทอร์เน็ตก็มีให้สั่งนะฮะ Amazon Rakuten อย่างเงี้ยอยู่ที่1,500 1,600 เยนนะครับแล้วก็มีค่าส่งอีก600กว่าเยน นี่ใครสนใจฮะ ช่วงนี้ก็น่ายังพอหาได้อยู่ประปรายนะครับก็ลองไปโดนดูได้ นอกจากเซตของ One Piece Film Gold แล้วเนี่ยมันยังมีเซตธรรมดาด้วยนะครับที่มันเล็กกว่านี้ราคาก็จะถูกกว่านี้ประมาณ 1,000 เยนเท่านั้นเอง ยังไงลองผ่านไปดูตามร้านฮะน่าจะยังมีขายอยู่ที่ญี่ปุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นของหลอกเด็กอย่างเราๆนี่เองแหละว้า